โอ้โหยกเอาหนูจะถีบไปด้วยเขาจะกอดกันเนี่ย
โอ้ยยังก็ไก่บินนั่นน่ะ
เขาจะกอดกันเขาไม่เคยเอา
มากอดอะไร
ก็เมียเขาหายแล้วก็ต้องวิ่งไปกอดต้องไปกอดกันในเรื่องต้องกอดกัน
ในเรื่องต้องกอดอะไรเห็นน้ำเพชรเล่นตั้งหลายทีแล้วไม่เห็นเดินเข้าไปกอดเขาล่ะ
ก็นั้นกอดทุกวันอยู่แล้ว
นี่ หนีไปให้ไกล
หนีไปไหนอ่ะ
อย่าอยู่แถวนี้แถวนี้มันเถื่อน
เอาเรื่องจริงมาพูดอีกแล้วเนี่ย
มึงจะมัน เฮ้ยเฮ้ย
ค่ะ
ตายเฮ้ย อะไรของรองเท้าเนี่ย ไปที่แหมมึงนี่
นี่ห่วงหน้ากูด้วย
ดูที่ฉากอะไรไหมน่ะ
ขอโทษขอโทษมันล่วงมันล่วงมันล่วง
เออ แล้วมันของต่ำในเวนเล่น
อะไรของต่ำ
รองเท้า
ต่ำไหนแล้วผมใส่เครื่องบินมาแล้ว เกิดอะไรขึ้น